เรื่องของการบูรณะปราสาทตาควายกันบ้างนะคะหลายคนห่วงใยเรื่องนี้อธิบดีกรมศิลปากรยืนยันนะคะว่าธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือปราสาทตาควายพร้อมบูรณะทันทีนะคะหลังเสร็จสิ้นปฏิบัติการทางการทหารค่ะ ที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ไทยกัมพูชานะคะนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรบอกว่าไม่ควรจะมีโบราณสถานที่ใดในโลกนี้ต้องถูกทำลายเพราะสงครามซึ่งนานาประเทศจึงมีข้อตกลงร่วมกันว่าจะไม่มีการใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นหรือที่ตั้งกองกำลังปฏิบัติการทางทหารโดยมีหลักฐานเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าฝ่ายกัมพูชาได้ละเมิดกติกาสากลดังกล่าวที่ใช้ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์เป็นปฏิบัติการทางการทหารและสะสมอาวุธรวมถึงวางทุ่นระเบิดโดยผลจากสงครามครั้งนี้ทำให้ปราสาทตาควายได้รับความเสียหายอธิบดีกรมศิลปากรบอกด้วยนะคะว่าสำหรับความเสียหายปราสาทตาควายขอย้ำนะคะว่ากรมศิลปากรสามารถที่จะบูรณะได้พร้อมเปรียบเทียบกับเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วประเทศไทยเนี่ยเคยสูญเสียพระธาตุพนมจากภัยธรรมชาตินะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้พระธาตุพนมเนี่ยมันพังลงมากรมศิลปากรก็สามารถที่จะบูรณะให้องค์พระธาตุเนี่ยกลับมามีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็สวยงามได้ค่ะโดยการบูรณะปราสาทตาควายนั้นก็มีข้อจำกัดเพียงสองข้อก็คือ หนึ่ง กรมศิลปากรไม่มีอำนาจในการบูรณะโบราณสถานนอกประเทศเพราะฉะนั้นการบูรณะปราสาทตาควายจะทำได้ก็ต่อเมื่อตั้งอยู่ในอาณาจักรประเทศไทยและก่อนจะไปถึงวันนั้นกองทัพต้องเสียสละปักธงไตรรงค์บนพื้นที่ของปราสาทตาควายให้ได้ซึ่งเมื่อไหร่ที่ปักธงไตรรงค์โบกสะบัดกรมศิลปากรก็พร้อมเข้าไปบูรณะทันทีสองก็คือเรามีเทคโนโลยีเฉพาะในการบูรณะโบราณสถานซึ่งเราสามารถบูรณะโบราณสถานที่เสียหายให้กลับมาสู่สภาพเดิมได้แต่ว่าเราไม่มีเทคโนโลยีในการชุบชีวิตคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านบอกว่าขอให้ประชาชนนะคะแยกความสูญเสียว่าความสูญเสียที่กอบกู้ได้เนี่ยนะคะมันคือโบราณสถานแต่ว่าความสูญเสียที่ไม่อาจจะกอบกู้ได้เนี่ยมันคือชีวิตทหารที่ต้องเสียไป ดังนั้นนะคะจะทำยังไงเพื่อให้เหตุการณ์นี้มันยุติโดยเร็วซึ่งหากปฏิบัติการของทหารสิ้นสุดเมื่อไหร่ปฏิบัติการของกรมศิลปากรก็สามารถเริ่มต้นได้เมื่อนั้นนะคะโดยนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต้องการให้กรมศิลปากรนั้นทำการสำรวจโบราณสถานตามแนวชายแดนทั้งหมดซึ่งตามแนวชายแดนภาคอีสานเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า สามสิบ แห่งและเท่ากับว่าสงครามในครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดความตื่นตัวในการที่จะรักษาและบูรณะโบราณสถานของชาติเอาไว้ได้อธิบดีกรมศิลปากรยังย้ำด้วยนะคะว่าขีดความสามารถของกรมศิลปากรมีเพียงพอที่จะบูรณะโบราณสถานที่เสียหายจากสงครามครั้งนี้เพราะฉะนั้นเบาใจได้นะคะชาวไทยซึ่งก็ขอภาวนาให้เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยสิ้นสุดลงโดยเร็วหากบูรณะปราสาทตาควายแล้วเสร็จจะเป็นเครื่องเตือนใจให้นึกถึงสองเรื่องต่อไปนี้ว่า หนึ่ง สงครามนั้นไม่ได้สร้างประโยชน์กับใครที่ทำลายทั้งชีวิตและโบราณสถานซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติและสองประเทศไทยไม่มีวันยอมแพ้และจะไม่ยอมแพ้ตราบใดที่เรายังอยู่ทุกอย่างเราจะซ่อมจะทำเพราะบางทีความสวยงามของโบราณสถานนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพร้อมทั้งหมดซึ่งกรุงสุโขทัยหรือว่าอยุธยาที่เคยได้รับความเสียหายจากสงครามจึงได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลก อธิบดีกรมศิลปากรย้ำด้วยนะคะบอกว่ากรมศิลปากรนั้นมีหน้าที่ดูแลโบราณสถานทั่วประเทศและตนไม่เคยยั่วยุให้มีการทำลายโบราณสถานแต่อย่างใดซึ่งตนเชื่อมั่นในกองทัพและทหารไทยว่าทำให้เสียหายน้อยที่สุดตามความจำเป็นเพราะหากทหารได้เลือกอาวุธที่หนักกว่านี้ปราสาทตาควายอาจจะพังลงมากกว่านี้และจะเป็นภารกิจยุ่งยากซับซ้อนของกรมศิลปากรและขอยืนยันว่ากลุ่มศิลปากรมีหน้าที่รักษาไม่ใช่การทำลายค่ะ